ข้อความจากลีโอนาร์โด ดาวินซี สวัสดี ฉันคือลีโอนาร์โด ดาวินซีและฉันขอทักทายทุกคนจากอีกฟากหนึ่งของม่านพรางฉันได้ออกจากความเป็นจริงนี้ไปเมื่อกว่า 500 ปีที่แล้วฉันมองเห็นว่ามนุษย์ยังคงไม่เข้าใจว่าจักรวาลสร้างสมดุลของความถี่โดยธรรมชาติในความสัมพันธ์กับความมืดและแสงสว่างได้อย่างไร เมื่อฉันยังใช้ชีวิตเป็นมนุษย์บนโลกใบนี้ความมืดก็ควบคุมเรื่องราวต่างๆเช่นเดียวกับในปัจจุบันฉันไม่สามารถทำอะไรได้ตรงใจในฐานะจิตรกรนักวิทยาศาสตร์วิศวกรสถาปนิกและอื่นๆเพราะฉันต้องการเงินเพื่อทำโครงการต่างๆดังนั้นมนุษย์ผู้มั่งคั่งจึงจ้างฉันให้วาดภาพเหมือนหรือฉากทางศาสนาของพวกเขาฉันจดบันทึกเกี่ยวกับแนวคิดทั้งหมดของฉันไว้แต่น่าเสียดายที่บางส่วนได้สูญหายไปหลังจากที่ร่างกายของฉันได้จากไปนักประวัติศาสตร์ของคุณบอกว่าฉันเป็นอัจฉริยะ ความจริงก็คือความรู้ทั้งหมดที่ฉันมีมาจากจิตสำนึกสากลของจักรวาล สิ่งที่ฉันต้องการจะบอกคือใครๆก็สามารถเข้าถึงได้ เรียกได้ว่าเป็นอัจฉริยะได้ก็ต่อเมื่อมีความเชื่อมโยง กับแหล่งที่มาของความรู้ฉันโชคดีที่ได้รับแนวคิดเหล่านี้ทั้งหมดและบางส่วนฉันก็ได้นำไปใช้ในชีวิตจริง ในช่วงชีวิตของฉันบนโลกฉันมักจะได้รับการว่าจ้างจากเจ้าหน้าที่ผู้มั่งคั่งเพื่อตอบสนองความต้องการของพวกเขาในการทำงานเฉพาะด้านฉันได้กล่าวถึงวัตถุที่บินได้เพื่อค้นหาวิธีรักษาโรคเฉพาะวิศวกรรมการวาดภาพและอื่นๆในบันทึกของฉันจากคำอธิบายของนักประวัติศาสตร์ของคุณฉันถูกเรียกว่าเป็นคนยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาในช่วงเวลาของฉันการสร้างเครื่องบินเป็นไปได้และความก้าวหน้าของโลกก็ช้าลงเนื่องจากฝ่ายมืดเป็นแบบเดียวกับที่คุณเป็นในตอนนี้เลย ฉันยุ่งมากกับคำขอวาดภาพตามที่ต้องการเพราะฉัน ต้องการพัฒนาวิธีใหม่ๆในการวาดภาพโดยเปรียบเทียบกับจิตรกรคนอื่นๆในยุคของฉันโดยใช้พื้นที่แสงและแสดงอารมณ์ของมนุษย์อย่างสมจริงในสิ่งที่มองไม่เห็นในผลงานของจิตรกรคนอื่นๆผลงานชิ้นใหญ่ที่สุดของฉันคือ The Last Supper ซึ่งจัดแสดงอยู่ในห้องอาหารของสำนักสงฆ์ซานตามาเรียเดลกราซีในเมืองมิลานประเทศอิตาลีซึ่งฉันใช้เวลา 3 ปีในการวาดภาพฉากนี้เป็นภาพพระเยซูและอัครสาวก 12 คนซึ่งพระองค์ประกาศว่าหนึ่งในพวกเขาจะทรยศต่อพระองค์ ทำไมฉันถึงพูดถึงฉากนี้ในวันนี้มันเกี่ยวข้องกับความ เป็นจริงของคุณเมื่อไม่นานมานี้ศรัทธาคริสเตียนถูก ฝ่ายมืดครอบงำความสำคัญของ The Last Supper สำหรับคริสเตียนถูกเยาะเย้ยในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสในทางที่ไม่เหมาะสมพฤติกรรมนี้ทำให้ชุมชนคริสเตียนทั่วโลกตกตะลึงนอกจากนี้ปีศาจมืดยังล้อเลียนฉากที่วาดขึ้นเมื่อกว่า 500 ปีที่แล้วซึ่งเป็นตัวแทนของศิลปะยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาสิ่งมีชีวิตแห่งความมืดหัวเราะเยาะมนุษย์ด้วยการล้อเลียนศรัทธาของพวกเขาโดยมีแดรกควีนผู้หญิงที่มีเครายาวและผู้หญิงอ้วนตัวใหญ่ที่เป็นตัวแทนและล้อเลียนพระเยซู พวกเขาจะได้รับผลที่ตามมาจากการกระทำของตนทุกคนยกเว้นเด็กๆที่เข้าร่วมงานนี้จะสูญเสียสิทธิ์ในการกลับชาติมาเกิดใหม่ในร่างกายพวกเขาไม่รู้ว่าพวกเขาได้ปลุกยักษ์ที่หลับไหลให้ตื่นขึ้นซึ่งจะกำจัดพวกเขาออกไปจากโลกใบนี้พวกคนฝ่ายมืดได้ทำให้มนุษย์หลายพันล้านคนโกรธและผลักดันพวกเขาให้มุ่งสู่แสงสว่างมากขึ้นชาวฝรั่งเศสไม่พอใจเพราะพวกเขารู้สึกอับอายต่อหน้าคนทั้งโลก ชาวฝรั่งเศสรวมตัวกันในตอนกลางวันและกลางคืนพร้อมกับฝูงชนจำนวนมากเพื่อเฉลิมฉลองพระเยซูแม้แต่ชาวมุสลิมยังวิพากษ์วิจารณ์การล้อเลียนมื้อสุดท้ายนี้ผู้นำอิหร่านและประธานาธิบดีตุรกีประณามพิธีเปิดนี้เกือบ1 สัปดาห์ผ่านไปแล้วตั้งแต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วพระสันตะปาปาฟรานซิสตรัสว่าอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ใครควรเป็นตัวแทนของคริสเตียนทั่วโลกแต่ไม่มีอะไรเลยทำไมล่ะ เพราะพระองค์ก็เป็นคนของฝ่ายมืดเช่นกันวาติกันจึงรับใช้ความชั่วร้าย คุณจะต้องประหลาดใจมากที่อนาคตจะเปลี่ยนไปในอนาคตอัน ใกล้นี้ฉันขอให้พวกคุณทุกคนเพื่อนที่รักของฉันเข้มแข็งไว้นะและอย่าตอบโต้การยั่วยุอย่างเปิดเผยจากฝ่ายมืดวันเวลาของพวกเขาใกล้จะหมดลงแล้วและพวกเขาไม่สามารถไปหลอกใครได้ว่าสิ่งที่พวกเขาทำทั้งหมดนั้นเป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติแผนการเมื่อ500 ปีก่อนก็ยังคงเหมือนเดิมในวันนี้คือการทำให้ทุกคนบนโลกต้องทนทุกข์ทรมานควบคุมมนุษยชาติทุกด้านและบอกทุกคนว่าจะทิ้งชีวิตของตนเองอย่างไรขอบคุณทูตแห่งกองกำลังแสงแห่งกาแล็กซี่ชัยชนะของแสงกำลังมาถึงแล้ว คุณคือผู้ชนะ ลีโอนาร์โด ดาวินซี ถ่ายทอดโดยเอเรนา เวลาสเกส ทูตแห่งกองกำลังแสงแห่งกาแล็กซี่